อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกับผมสุกิจเล้งสิริในมุสลิมไทยในอดีตทาง YouTube ท่านผู้ฟังขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับเมื่อตอนที่แล้วก็พูดถึงการย้อนไปเมื่อโปรตุเกสโจมตีรัฐไซบุรีและสุลต่านอิสกันดามุดาแห่งอาเช่ก็ปราบรัฐนี้ได้ในปีพ.ศ. 2162 พร้อมทั้งยังจับผู้ครองรัฐไซบุรีไว้เป็นเชลย วันนี้เราจะมาต่อ ถึงในตอนที่ ในการบริหารงานเศรษฐกิจของเคด้าเกือบจะดำเนินงานตามลำพังเมื่อพิจารณาในแง่การถูกควบคุมในทางการเมืองของรัฐ ก็นอกเหนือจากคำกล่าวของสุลต่านแล้วก็มีระบบการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจอื่นๆที่นำมาใช้เพื่อเน้นอำนาจขั้นสุดท้ายของสยาม ประการแรก การแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ระดับผู้ใหญ่ของมาเลในเคดาต้องได้รับความเห็นชอบจากกรุงเทพ ปัจจัยที่น่าเกรงขามกว่านั้นก็คือกงสุลสยามประจำปีนังอยู่ห่างจากอลอสตาเพียง60ไมล์เท่านั้น การติดต่ออย่างใกล้ชิดระหว่างเคดากับกงสุลสยามนั้น จะเห็นได้จากจำนวนหนังสือที่เขียนติดต่อกันระหว่างคนทั้งสอง เป็นที่ปรากฏชัดว่าสุลต่านได้ขอคำปรึกษาจากกงสุลอย่างสม่ำเสมอในทุกๆด้าน ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สยามยังเดินทางมาเยือนเคด้าเป็นครั้งเป็นคราว และเจ้าหน้าที่ของเคด้าก็เดินทางไปยังกรุงเทพด้วย เป็นประจำเพื่อปรึกษาข้อราชการทั้งหมดนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นการตรวจสอบเคด้า อีกตอนหนึ่งครับท่านผู้ฟังในหนังสือเมืองประเทศราชของสยามในสมัยรัตนโกสินทร์ ได้กล่าวถึงรัฐไซบุรีหรือเคด้าสาเหตุที่ต้องกู้เงินจากสยาม สถานการณ์ได้เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ในเดือนมีนาคมพ.ศ. 2448 เมื่อรายามุดาเต็งกูอับดุลอาซิซได้เดินทางไปกรุงเทพ พร้อมด้วยหนังสือจากสุลต่านและเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตการณ์ในด้านการเงินของเคด้า เต็งกูอับดุลอาซิซได้เข้าเฝ้าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ โดย ผ่านเจ้านายพระองค์หนึ่ง เขาได้พยายามดำเนินการในเรื่องเงินกู้และการแต่งตั้งที่ปรึกษาการคลัง นอกจากนี้เองเนื่องจากสุขภาพที่ไม่ดีของสุลต่านจึงมีข้อเสนอว่าควรจัดตั้งสภาที่ปรึกษาทั้งสี่ ซึ่งเรื่องนี้ได้เกิดข้อสงสัยอย่างมากในการเดินทางเข้ามายังกรุงเทพ โดยบันทึกของราชามุดาประการหนึ่งเนื่องจากหนังสือของสุลต่านที่ราชามุดาถือมาเพื่อขอเงินกู้และขอให้แต่งตั้งที่ปรึกษาด้านการคลัง และสภาที่ปรึกษานั้นไม่มีการลงนาม เมื่อพิจารณาว่าเคด้านั้นหวงแหนเอกราชของตนมาโดยตลอด จึงไม่น่าที่จะเป็นไปได้ที่ผู้ครองเคด้าจะเป็นฝ่ายเริ่มมาตรการขั้นเด็ดขาดเช่นนั้น สิ่งที่ชี้ว่าสยามนั้นเป็นฝ่ายผลักดันในเรื่องนี้ก็คือ มิสเตอร์วิลเลียมสันซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการคลังของสยามได้ให้คำอธิบายในการแนะนำให้แต่งตั้งกรรมาธิการด้านการคลังว่านี่จะเป็นยาขมที่สุลต่านต้องกลืน เขายังเชื่อว่าเมื่อสถานการณ์ด้านการเงินของรัฐค่อยๆฟื้นตัวขึ้นสุลต่านและสมาชิกคนอื่นๆในตระกูลผู้ครองรัฐจะเคยชินกับการถูกลดอำนาจลงบางส่วนตามข้อเสนอ หลักฐานที่แจ่มชัดว่าในเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในบันทึกสองเล่ม ซึ่งเขียนโดยวิลเลียมสันเกี่ยวกับการคลังของเคดาในเดือนเมษายน พ.ศ. 2448 ในรายงานดังกล่าวนั้นวิลเลียมสันได้เตือนสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพว่าความยุ่งยากด้านการเงินที่เคดาประสบอยู่นั้น รัฐบาลสยามไม่ควรจะตกลงให้เงินกู้ใดๆเว้นเสียแต่ว่าจะสามารถจัดการให้เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับแต่งตั้งโดยฝ่ายสยามเป็นผู้ควบคุมการคลังของรัฐโดยสิ้นเชิง สิ่งนี้ตามความเห็นของวิลเลียมสันถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเป็นหลักประกันที่แน่นอนว่าในอนาคตการเงินของรัฐจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเหมาะสม และจะไม่มีหนี้สินใดๆเกิดขึ้นโดยที่รัฐบาลสยามไม่ล่วงรู้และยินยอมเสียก่อน ในบันทึกเล่มที่สองปรากฏแน่ชัดว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีรับสั่งกับวิลเลียมสันว่า เงื่อนไขของการให้เงินกู้อยู่ที่การแต่งตั้งที่ปรึกษาด้านการคลังชาวยุโรปและการจัดตั้งสภาที่ปรึกษาอันประกอบด้วยสมาชิกไม่มากกว่า5คน โดยมีหน้าที่ควบคุมรายได้และรายจ่ายของเคดา ยิ่งไปกว่านั้น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงอธิบายให้ราชามุดาทราบแล้ว ถึงแม้ว่าราชามุดาคิดว่าสุลต่านจะคัดค้านเรื่องนี้แต่เขาก็สัญญาว่าจะพูดจาชักจูงให้สุลต่านยอมรับ ดังนั้นฐานะที่แท้จริงดูเหมือนจะเป็นว่าฝ่ายสยามเกรงว่าอังกฤษจะไม่เห็นด้วยกับแผนการของสยาม พวกเขาจึงกล่าวว่ารัฐบาลในดินแดนสเตทเซนทรัลซึ่งเป็นการผลักดันให้รวบรวมเอาบรรดารัฐมาเลที่เป็นของสยามเข้าไว้ในการปกครองของตนเอง ดังนั้นสยามจึงตัดสินใจที่จะดำเนินการเสียก่อนและในการนี้สภาพการล้มละลายอันน่าวิตกของเคด้าไม่ได้ช่วยเหลือสยามให้ได้ประโยชน์อันใดเลย ซึ่งครั้งกรณีเนี่ยแม้แต่ข้าหลวงเอเดอร์สันก็ต้องยอมรับว่าถ้าสุลต่านมีส่วนในการร้องเรียนนี้ข้อเสนอของสยามก็ไม่อาจจะถูกขัดขวางได้ อย่างไรก็ตามเขายืนกรานว่ารัฐบาลอังกฤษควรจะได้เห็นเงื่อนไขข้อตกลงระหว่างสยามและเคดา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาต้องการให้อังกฤษได้รับคำยืนยัน3ประการเห็นด้วยกัน ประการแรกรัฐบาลเคดาอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่น ประการที่สอง ที่ปรึกษาจะถูกย้ายออกไปเมื่อหนี้สินได้ถูกชำระแล้ว และประการสุดท้ายที่ปรึกษาและผู้ช่วยของเขาจะต้องมีสัญชาติอังกฤษและการแต่งตั้งและโยกย้ายของพวกเขาจะต้องขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของอังกฤษด้วย ฝ่ายสยามยอมรับในข้อเรียกร้องของสองประการแรกแต่โกรธเคืองอย่างยิ่งกับข้อเรียกร้องประการหลัง ดังที่พวกเขาได้อธิบายไว้ว่าไม่มีความจำเป็นสำหรับการยืนยันในเรื่องดังกล่าว เนื่องจากว่าการแต่งตั้งนั้นไม่ได้มีความมุ่งหมายในทางการเมือง แต่เป็นมาตรการการป้องกันทางด้านธุรกิจเพื่อเป็นหลักประกันว่ารัฐบาลสยามจะไม่ขาดทุนในการที่ให้เคด้ากู้ยืมเงิน สำนักงานการต่างประเทศเองก็รู้สึกว่าข้อเรียกร้องประการสุดท้ายของแอนเดอร์สันเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย และตราบเท่าที่ปรึกษาที่มีสัญชาติอังกฤษ และรัฐบาลสยามก็ปรึกษาทูตอังกฤษในกรุงเทพอย่างไม่เป็นทางการ ในการแต่งตั้งแต่ละครั้งด้วย อังกฤษจึงไม่สามารถเรียกร้องอะไรไปมากกว่านี้ ฝ่ายสยามก็ยอมรับรองในเรื่องนี้อยู่แล้ว พาเกตได้ยืนยันกับสำนักงานการต่างประเทศอีกว่า เขาไม่คิดว่ารัฐบาลสยามปรารถนาจะเข้าแทรกแซงในเคดาโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ในการตรงข้าม ที่ปรึกษาราชการแผ่นดินของสยามนายสโตรเบลได้แจ้งให้เขาทราบว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเองก็ไม่พอใจในการเข้าไปแทรกแซงเคด้ามากจนเกินไปนัก เนื่องจากพระองค์ยังต้องการเคด้าเป็นรัฐกันกระทบระหว่างอิทธิพลของสยามและอังกฤษในแหลมมาลายู ในที่สุดเมื่อวันที่ 16 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2448 ได้มีการลงนามในข้อตกลงการให้กู้แก่เคด้าตามข้อตกลงนี้ประเทศสยามให้เคด้ายืมเงิน 2.6 ล้านดอลลาร์ในอัตราดอกเบี้ย 6% ต่อปี โดยเคด้าต้องยอมให้รัฐบาลสยามแต่งตั้งที่ปรึกษาซึ่งในด้านการบริหารงานการคลังของรัฐจนกว่าเคด้าจะชดใช้เงินที่กู้จากสยามจนครบ พร้อมกับการลงนามในข้อตกลงนี้ ช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ เคด้าก็ได้สิ้นสุดลง ประวัติศาสตร์ในช่วงดังกล่าวได้เริ่มในปีพ.ศ. 2384 เมื่อเคด้าได้ดำเนินกิจการทางบ้านเมืองตามแนวทางของตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อตกลงดังกล่าวนี้ยังถือเป็นการสิ้นสิทธิขาดของสุลต่านในการควบคุมกิจการต่างๆในรัฐของตนอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ของ ในส่วนที่เล่ามาแล้วนะครับก็คือในเรื่องของการกู้เงินนะครับกับประเทศสยามในอดีต ซึ่งผมก็ได้นำเรียนกับท่านผู้ฟังเล่าให้ท่านผู้ฟังกันนะครับใน เรื่องของรัฐไซบุรีหรือว่าเคด้าในปัจจุบันกู้เงินจากร.5 ก่อนที่จะเข้ามาในราชอาณาจักรสยามก็เป็นพอสังเขปนะครับ จะมาต่อกันพงศาวดารเมืองไซบุรีนะครับในเวลาที่ยังเหลืออยู่ ได้ทราบว่าวงตระกูลเมืองไซบุรีว่าพระองค์มหาวังสาที่หนึ่ง มาแต่เมืองโรมเป็นผู้ตั้งเมืองเดิมเรียกว่าเมืองเกดะหรือเมืองไซบุรี เกดะนั้นเป็นภาษาแขกอาหรับแปลว่าจานดอกไม้ ที่ตั้งเมืองนั้นเรียกว่าลังกาสุกอ อยู่ ทิศเหนือ ของกวาลามุดา ที่เรารู้จักกันว่าลังกาสุกะนั่นเอง พระองค์มหาวังสานั้นมีบุตรชายหนึ่งชื่อพระองค์มหาโพธิสัตว์ ในวงเล็บสองพระองค์มหาโพธิสัตว์นี้เองพระองค์มหาวังสาผู้เป็นบิดายกให้เป็นเจ้าเมืองแทน แล้วพระองค์มหาวังสาก็กลับไปเมืองโรม พระองค์มหาโพธิสัตว์นั้นมีบุตรชายสามบุตรหญิงหนึ่งรวมสี่คน มีชื่อปรากฏแต่บุตรชายที่สามเรียกว่าพระศรีมหาวังสาในวงเล็บที่สาม พระศรีมหาวังสาได้เป็นเจ้าเมืองไซบุรี ตั้งเมืองอยู่ที่สรูดำทิศเหนือของกวาลามุดา พระศรีมหาวังสามีบุตรชายชื่อพระศรีมหาอินทรวังสาในวงเล็บที่สี่พระศรีมหาอินทรวังสาได้เป็นเจ้าเมืองไซบุรีตั้งเมืองอยู่ที่กลางอมันกวาลามุดา พระศรีมหาอินทิราวังสามีบุตรชายชื่อพระองค์มหาญาติดาราในวงเล็บที่ห้า พระองค์มหาญาติดาราได้เป็นเจ้าเมืองไซบุรี ตั้งเมืองอยู่ที่โกตาโอกวาลามุดา พระองค์มหาญาติดารามีบุตรชายชื่อพระองค์มหาโพธิสัตว์ ในวงเล็บที่6องค์มหาโพธิสัตว์ได้เป็นเจ้าเมืองไซบุรีตั้งเมืองอยู่ที่โกตาโอวากลามุดา พระองค์มหาโพธิสัตว์มีบุตรชายชื่อพระองค์มหาวังสาในวงเล็บที่7ลำดับวงตระกูลเจ้าเมืองไซบุรีตั้งแต่ที่1มาจนถึงที่6ถือพระพุทธศาสนาที่ฝังศพหามีไม่ ในลำดับวงตระกูลเจ้าเมืองไซบุรีตั้งแต่องค์ที่7ตลอดมาถือศาสนาพระมหมัดซึ่งในอดีตเรียกอย่างนั้นก็คือศาสนาอิสลามนั่นเอง มีที่ฝังศพหรือว่าบารหุมนะครับชัดเจน ที่7พระองค์มหาวังสาได้เป็นเจ้าเมืองไซบุรีเปลี่ยนเป็นธรรมเนียมอิสลามถือศาสนามหมัด เปลี่ยนชื่อเรียกว่าสุลต่านมูลฟาซะ ตั้งเมืองอยู่ที่ปากน้ำกวาลามุดา สุลต่านมูลฟาซะมีบุตรชายชื่อตนกูมูฮัมหมัดลัมซะที่1ตนกูมูฮัมหมัดซะที่1ตนกูสุไลมานซะรวม3คน ที่8ตนกูมัดลัมซะได้เป็นเจ้าเมืองไซบุรีเรียกชื่อว่าสุลต่านมูฮัมหมัดลัมซะ น้องชายชื่อตนกูมูฮัมหมัดซะนั้นเป็นดายามุดดาตั้งเมืองอยู่ที่คลองเกดะใหม่ แต่น้องที่3ชื่อตนกูสุไลมานซะนั้นได้เป็นพญาอยู่ที่ปูเลาลังกาวี คือเกาะนางกาวีขึ้นแก่เมืองไซบุรี สุลต่านมูฮัมหมัดลัมซะมีบุตรชายชื่อตนกูมหมัดซะที่1ในที่9ตนกูมหมัดซะได้เป็นเจ้าเมืองไซบุรีเรียกสุลต่านมหมัดซะตั้งเมืองอยู่ที่คลองเกดะใหม่สุลต่านมหมัดซะนั้นมีบุตรชายชื่อตนกูมันโซซะ1ในลำดับที่10ตนกูมันโซซะได้เป็นเจ้าเมืองไซบุรีเรียกชื่อว่าสุลต่านมันโลซะ ตั้งเมืองอยู่ที่คลองเกดะใหม่ สุลต่านมันโลซะมีบุตรชายชื่อตนกูมหมุดซะ1ครับท่านผู้ฟังครับ ก็เรื่องราวในวันนี้ก็กำลังที่จะน่าติดตามกันเลยทีเดียวเป็นพงศาวดารเมืองไซบุรีนะครับหมดเวลาลงแล้วอินชาอัลลอฮ์ในตอนหน้าเราจะมาเจอกันวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ